กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะขมิ้นชันตราบีจีนะฮะ
ครับ
สุดยอดขมิ้นนวัตกรรมขมิ้นนะคุณผู้ชมนะฮะขมิ้นทั่วไปก็ใส่เปลือกนะคะบดไปด้วยนะคะก็คือเพื่อความรวดเร็ว
อืม อืม
แล้วก็ใส่ในปริมาณที่ก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะก็กรุบกริบกะปิน้ำปลาแต่ขมิ้นชันตราบีจีแตกต่างนะคะหนึ่งเป็นขมิ้นคัด
อืม
สองสกัดเอาเปลือกออกสามบดผงเสร็จเรียบร้อยใส่ในปริมาณที่มากกว่ากล้าพูดเลยว่าสี่ร้อยมิลลิกรัม
ครับ
ใครที่มีปัญหานะครับปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อจุดเสียดแน่นเฟ้อหรือมีกรดในกระเพาะอาหารทานขมิ้นชันตาบีจีซื้อเก็บไว้นะฮะเป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาจำเป็นซื้อเก็บไว้เวลาต้องไปต่างจังหวัดนะฮะวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
ช่วยได้ ครับ จัดโปรเลยครับหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลด้วยกันครับ กระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ ห้า กระปุก ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ สนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน คิวอาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยกับขมิ้นชันตรา บี จี ครับ
ค่ะนะคะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับไปอัปเดตความคืบหน้านิดหนึ่งนัดสืบพยานครับณวัฒน์ฟ้องอาจารย์กบบลูสกายนะฮะ
ค่ะ
นอกจากคดีความนะฮะที่ต้นสังกัดของอิงฟ้าเป็นไร
อืม ไม่ก็ไม่น่าจะฟ้องกัน
ตกใจอยู่ดีก็ถอนหายใจอ้าวนอกจากคดีความที่ต้นสังกัดของอิงฟ้าวราหะนะฮะล่าสุดคดีของบอสณวัฒน์เองเนี่ยนะครับก็แน่นอนก็มีเหมือนกันนะครับโดยได้มีการยื่นฟ้องพิธีกรอย่างอาจารย์กบบลูสกายช่องฟ้าวันใหม่ครับข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะซึ่งนะครับที่ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทางนั้นเนี่ยกล่าวในรายการว่าณวัฒน์ไม่ได้ป่วยจริงจัดฉากสร้างเรื่องดราม่าเพื่อโจมตีรัฐบาลและยังกล่าวหาว่าเป็นโรคไบโพล่ามีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแต่สิ่งที่ทำให้ตัวณวัฒน์รู้สึกย่ำแย่มากก็คือที่อาจารย์กบพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า
เออ
คุณณวัฒน์เขาเป็นโรคสัญชาติชั่ว
ค่ะ
โดยศาลก็ได้มีการนัดสืบพยานแล้วนะครับล่าสุดนะครับนี่เลยนะฮะทนายสาครสิริชัยครับทนายความของพี่วัดเองก็มีการเผยคดีความคืบหน้าบอกว่าคดีนี้ฟ้องร้องกันหนึ่งปีแล้วนะครับกรณีที่คุณณวัฒน์อิสระไกรศีลฟ้องอาจารย์กบบลูสกายช่องฟ้าวันใหม่
อืม ค่ะ
ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้
ไกล่เกลี่ยไม่ได้
เออศาลจึงนะครับดำเนินกระบวนการพิจารณาไต่สวนมูลฟ้องและมีคำสั่งให้คดี รับฟังฟ้องไว้พิจารณานะฮะรับฟ้องไว้พิจารณา
กูยังงงขนาดกูขึ้นศาลกูไม่เคยได้ยินคำว่ารับฟังฟ้อง
เออ เออ รับฟ้องไว้พิจารณาเออ
รับฟ้องไว้พิจารณา
โดยได้มีการนะฮะนัดสอบคำให้การจำเลยนะครับตัวพยานหลักฐานแล้วก็กำหนดวันสืบพยานในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ
ค่ะนะคะคือเวลาเราไปฟ้องศาลน่ะศาลเนี่ยจะไวกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพราะว่าศาลนี่ก็คือฟ้องตรงเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวเราไปแจ้งความเสร็จปั๊บเนี่ยเขาต้องเซ็นกันหลายหลายขั้นตอนหลายหน่วยงานแล้วก็ต้องเรียกมาสอบปากคำ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ต้องเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องส่งเรื่องไปให้อัยการนะคะอัยการจังหวัดอัยการก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันจะต้องแก้ไขหรือต้องสืบพยานเพิ่มนู่นนี่นั่นนะคะ
อืม อืม ครับ
หรืออัยการอาจจะบอกว่าคดีนี้ไม่มีมูล
อืม
ก็ไม่ไม่ต้องฟ้องหรืออาจจะมันจะจบมันตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนแล้วมันจะช้าเพราะว่าตำรวจในสนเนี่ยมันสนหนึ่งเนี่ยมันมีตำรวจมันได้เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นคนตำรวจคนหนึ่งก็คงจะทำคดีเป็นแสนแสนคดีอะค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
อ่ามันก็จะช้านะคะเพราะว่าตามขั้นตอนในหน่วยงานของราชการเราก็ทราบกันดีว่ามันช้าแต่ถ้าเรามีเงิน
ครับ ครับ
เราฟ้องตรง
อืม
ฟ้องตรงที่ศาลก็คือไปยื่นกับศาลเองเลยมันก็จะข้ามขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไป
ครับ อืม
นะคะก็คือฟ้องเนี่ยก็คือนัดไต่สวนมูลฟ้องนะคะไต่สวนมูลฟ้องก็คือหมายความว่าเขาก็จะเรียกทางพี่ณวัฒน์มานะคะแล้วก็พยานอะไรอย่างเงี้ยมานะคะแล้วก็มาเขาเรียกว่าไต่สวนไต่สวนมูลฟ้องก็บอกว่าคดีเนี่ยมันมีมูลหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะถ้าคดีไม่มีมูลศาลท่านก็จะมีคำพิพากษาว่าเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่ายกฟ้องนะคะแต่ถ้าคดีมีมูลศาลท่านก็จะสั่งนะคะ
อืม มีมูลอย่างเช่น
ก็
ถ้ากรณีแบบเนี้ยเนี่ยกรณีเนี้ย
ของของอาจารย์กบใช่ไหมจริงก็เคยสัมภาษณ์อาจารย์กบนะพี่ณวัฒน์ก็เป็นคนน่ารักอาจารย์กบแกก็เป็นคนน่ารักนะคะเอ่อมีมูลคืออาจารย์กบด่าพี่วัดจริง
อ่า อืม
แล้วคำที่ด่าเนี่ยมันเป็นคำหมิ่นประมาท
อืม
เช่นบอกว่าพี่วัดไม่ได้ป่วย
อืม
อันนี้อันเนี้ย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 หนักเพราะว่าพี่วัดเขาป่วยจริงเขาโดนไปห้าล้านนะ
อืม อืม ครับ
ค่าโรงพยาบาลแล้วบอกว่าพี่วัดเป็นอะไรนะเมื่อกี้ที่รันพูดอะ
เป็นโรคสัญชาติชั่ว
นั่นแหละมันเป็นหมิ่นประมาท
เออ
มันเป็นหมิ่นประมาท
อืม อันนี้ก็
แต่ว่าทางอาจารย์กบเขาก็คงจะมีทนายแนะนำแหละว่าให้สู้
เออ
ก็คงอีกนาน
ครับ
เพราะว่าศาลเนี่ยในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเรามีสามศาลนะคะ
อืม
ศาลชั้นต้น
ครับ
นะคะสมมุติว่าศาลชั้นต้นพิพากษาจะยังไงก็แล้วแต่เรายังมีศาลอุทธรณ์
อือฮึ
นะคะแต่ถ้าเกิดอาจารย์กบหรือพี่วัดไม่รู้สึกว่าไม่พอใจกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็เรื่องถึงฎีกา
ครับ ครับ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
แต่มันก็ก็ต้องดูก่อนว่าศาลชั้นต้นจะอนุญาตให้ฎีกาหรือเปล่า
ครับ
นะคะก็อีกเรื่องนึงค่ะมันเป็นคดีของคนดังทะเลาะกันค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
หนึ่งปีแล้วยังไม่จบ
โอมบางคดีก็เป็นห้าเดี๋ยวนี้ศาลศาลพิจารณาคดีไว
ครับ
ไวมากไม่เหมือนสมัยเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้ว
อืม
ไอ้นั่นรอประมาณ ห้า หก เจ็ด ปี สิบ ปีแต่เดี๋ยวนี้ศาลท่านทำงานไวนะคะกระบวนการต่างๆท่านทำงานไวแล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะอุทธรณ์อ่ะบางคนต้องรอหลายปีแต่เดี๋ยวนี้สามคดีอย่างคดีพ่อพี่อ่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
สองเดือนก็รู้เรื่องแล้วสองสามเดือนรู้เรื่องแล้ว
อืม
ก็ศาลท่านก็จะมีจดหมายมาให้ไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
ครับ
นะคะเดี๋ยวนี้ศาลทำงานไว
อืม
เราถึงได้บอกว่าผู้พิพากษาเป็นอะไรที่เครียดที่สุดหนักที่สุดนะคะแต่ละศาลนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
ในศาลเนี่ยศาลหนึ่งเนี่ยนะคะคุณทราบแล้วใช่ไหมคะว่า
อืม
มีคดีเนี่ยที่ก็ไปฟ้องร้องกันเนี่ยนะคะในจังหวัดแต่ละจังหวัดน่ะโอมรู้ไหมว่ามีกี่คดี
กี่คดีล่ะ
แสนกว่าคดี
เยอะเลย
แสนกว่าคดีที่อยู่ในศาลศาลก็ต้องทำงานให้ไว
ครับ
ให้เท่าทันเพราะว่าคดีเนี่ยมันมากันเยอะทุกวันมันเกิดเรื่องเกิดราวทุกวัน
มันก็ ไหนจะโดนเร่งไหนจะมาใหม่อีกอะไรอีกเออ
ถูกต้องเขาบอกแสนกว่าคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พิพากษาท่านหนึ่งเนี่ยต้องทำเยอะ
ครับ เหนื่อย
เหนื่อยบางคนเนี่ยเขาไม่เคยไปศาลบางทีเนี่ยไปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยท่านผู้พิพากษาเนี่ยจะต้องนั่งบัลลังก์เนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย
อืม อือฮึโอ้โห
ก็บางทีก็มีประมาณห้าคดี
ครับ
อยู่ในศาลศาลเดียว
คดีหนึ่งแต่มันก็ใช้เวลาใช่ไหมล่ะ
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คดีบ้านเรามันจะเป็นคดียาเสพติด
อืม
คดียาเสพติดคดีขับรถโดยประมาทและก็คดีหมิ่นประมาท
คดีอะไรที่แม่คิดว่าเข้าไปแล้วเขาจะพิจารณาไวสุด
หมิ่นประมาท
แป๊บเดียว
หมิ่นประมาทมันจะมีข้อข้อกฎหมายอยู่แล้ว
อ่า
อืมหมิ่นประมาท
ยิ่งถ้าคุยกันรู้เรื่องยิ่งง่ายนะ
แต่ศาลเขาก็มีขั้นตอนไงให้เป็นไก่เกลี่ยไง
อืม
นะโดยเอาโดยเอาท่านจะอ่าเขาก็จะมีขั้นตอนโดยเอาอ่าผู้พิพากอดีตผู้พิพากษา
อืม
หรือว่าผู้พิพากษาที่เป็นที่แบบว่ากำลังจะเกษียณแล้วเนี่ยมานั่งไกล่เกลี่ย
อืม
นะคะบางทีคนเราเนี่ยพาไปกับทนายเนี่ยทนายมันก็ยุให้ฟ้องไง
อืม
เพราะอย่าลืมว่าทนายเนี่ยมันยุให้ฟ้องเพราะว่าคนที่ได้ตังค์คือ
ทนาย
ทนายคนติดคุกคือ
เรา
เรา ฟ้องเลยชนะแน่นอนฟ้องเลยฟ้องเลยแต่เวลาเสียตังค์ใครเสีย
อืม เราก็เสียไง
กูเสีย
อืม
แล้วเวลาติดคุกใครติดกูติด
เออ
ทนายไม่ได้ติดด้วยนะคะ
ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องว่างั้นเถอะ
เออทนายได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะคะ
ครับ
ศาลชั้นต้นทนายเป็นทนายให้ก็ได้อีกราคาหนึ่งพอศาลอุทธรณ์เขาก็คิดอีกราคาหนึ่งศาลฎีกาก็คิดอีกราคาหนึ่งนะคะ
อืม อัพเลย
เขาอัพนะคะ
อืม
เออนะคะคนรวยคือทนายคนตายคือโจทก์แล้วก็จำเลยค่ะ
เออนะครับ
บอกแค่นี้ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการด่าการฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันไปเนี่ยนะครับล่าสุดอีกหนึ่งศิลปินก็ถูกว่าคอมเมนต์เหมือนกันนะฮะสำหรับเขื่อนนะหรือว่าเขื่อนเคโอติกนั่นเองนะครับ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ที่ล่าสุดเนี่ยเจอคนมาคอมเมนต์แรงมากเลยนะครับด่าแรงบอกว่าตอแหลทั้งแม่และลูกเลยนะฮะเออที่เขาลงรูปวันแม่ไง
อ๋อเหรอ น้องเขื่อน
เออ ใช่เขื่อนเคโอติกไง
ไหนดูรูปหน่อยสิ
อ้าวแม่ไม่รู้จักไหม
โอมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจะไปข่าวเขื่อนเนี่ย เธอฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วนะ
สาม
สามเข็มเขาบอกว่า เนี่ยประเทศเนี้ยเขาบอกใครฉีดวัคซีนจะเป็นเกย์
อะไรนะ ไหนประเทศอะไรวะเอามาดูสิ
มึงก็ต้องอ่านนะ
อย่าพึ่งสิ
เนี่ย
อืม
ใครฉีดวัคซีนป้องกันโควิดจะเป็นเกย์
เรื่องของมึงเถอะ
เหี้ยคิดได้ยังไง
แม่และอีประเทศนี้เป็นได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้บางประเทศเขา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 แอนตี้เขาเป็นไม่ได้
ไม่อีเนี่ยอีประเทศเนี้ย
เป็นไม่ได้
อะไรว่าประเทศมึงก็ต้องห้ามฉีดอะสิ
ประเทศเขาไม่มีความศิวิไลซ์ ประเทศเขาไม่มีสีสัน
ถ้าฉีดแล้วสามเข็มจะเป็น
ไม่ต้องเข็มแรกก็บอกใครฉีด
ใครฉีด
วัคซีนโควิดเนี่ยเป็นเกย์หมด
อ๋อไม่ต้องครบสามหรอโอ้โห
ใครฉีดวัคซีนเป็นเกย์
แล้วไอ้พวกที่ฉีดสามเข็มสี่เข็มล่ะ
อ๋อแปลงเพศแล้วค่ะ มีกีเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมกลับมาข่าวของเรานิดนึง
กูเนี่ยเป็นกระเทยก่อนจะฉีดเข็มแรกด้วยซ้ำไปค่ะ
กลับมานะฮะกลับมาในข่าวเรานิดนึงครับสำหรับเขื่อนและการเขื่อนเคโอติกนะฮะ
เออ อ่ะค่ะ
ก็เนี่ยแหละครับคุณแม่จำได้ยางเขาลงรูปภาพคู่คุณแม่เขาวันแม่แห่งชาติไง
เออแล้ว
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ไง
แล้วว่า
ตอแหลทั้งแม่และลูกเนี่ย
ตอแหลมีความผิดทางกฎหมายนะคะ
เอองานนี้
เวลาอย่าไปพิมพ์ด่าใครถ้าไม่ใช่เพื่อนรักมึงห้ามพิมพ์นะคะเขาฟ้องได้นะคะลูก
ครับล่าสุดครับเขื่อนได้มีการโพสต์นะครับข้อความที่เกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงถึงตนเองและคุณแม่ของเขาว่าต่อจุดๆทั้งแม่และลูกก่อนจะตอบกลับอย่างใจเย็นเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขื่อนตอบกลับเลยล่ายาวเลยนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เสมอนะคะหมวยนะคะก่อนอื่นขออนุญาตส่งก่อนและความรักให้ก่อนเลยค่ะเพราะรู้สึกได้ว่าคุณต้องการมันจริงๆหนูอยู่ตรงนี้นะถ้าความรักระหว่างเขื่อนกับคุณแม่ไปสะท้อนความรู้สึกเกลียดชังเหล่านี้ในตัวคุณขึ้นมานั่นคือปัญหาที่อยู่ในใจของคุณเขื่อนก็อยากจะส่งกำลังใจให้เยอะๆเลยค่ะแต่การที่มาพูดถึงคุณแม่เขื่อนแบบนี้ก็ไม่น่ารักเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยยินดีให้คุณยินดีเนี่ยให้คุณเนี่ยได้มาเข้าใจเรื่องของการยอมรับความรักและความแตกต่างเสมอค่ะยังไงความเข้าใจและก็ความรักที่เขื่อนมีให้คุณก็มากกว่าความเกลียดชังที่คุณมีให้เขื่อนกับคุณแม่แน่นอนขอให้มีวันที่ดีนะคะ
ค่ะ เออ เออ
ก็ทำเอาแฟนๆนะฮะต่างเข้ามายกย่องแล้วก็ เขาเรียกว่าให้กำลังใจนะครับและความน่ารักของพลังบวกของเขื่อนที่ ใจเย็นนะฮะและการตอบกลับอย่างแบบว่าคนฉลาดตอบอะนะฮะแต่
คือคือน้องเขื่อนไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนโชคดีนะคะน้องเขื่อนเป็นคนที่โชคดีมากที่คุณพ่อคุณแม่รับได้แล้วก็คุณแม่เปิดโอกาสให้น้อง
ใช่ ครับ สนับสนุนด้วย
สนับสนุนได้ได้แสดงออกอย่างเต็มที่หนูเป็นคนโชคดี
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นคุณแม่ใจกว้างเปิดกว้างหนูเป็นคนโชคดีลูกนะ
ครับ อืม อืม
มันไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนน้องเขื่อน
ครับ
น้องเขื่อนที่ฉีดวัคซีนเลยเป็นเลยหรือว่าตอนนั้นแรกยังไม่เป็น
ไม่เกี่ยวกันคนละประเด็น
ไม่ใช่น้องเขื่อนไปประเทศนะ
ไม่ใช่
ก็ไม่ได้นะ
คนละประเด็น
เออเป็นคนโชคด
เออี
นะคะถือว่าคุณแม่ใจกว้างลูกแต่บางคนคุณแม่เขาไม่ได้ใจกว้างเหมือนหน
ครับ มันเป็นครอูบครัวเนาะครอบครัวบางคนเขาไม่เปิดรับ
บางคนเขาไม่เปิดรับลูกนะคะเออ
อืม บางคนเป็นก็ต้องหลบๆซ่อนๆอืม
มันอึดอัดมันไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืม
แต่น้องเขื่อนเป็นคนโชคดีไงลูกนะคะ
โอเพนได้เลย
อย่างพี่เนี่ยไปแอบเขียนคิ้วเนี่ย
อืม
แล้วลืมล้างลืมลบเนี่ย
อืม
แม่กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วถามว่าเราเขียนคิ้วเหรอ
เออ
โอ้มึงเคยดูเรื่องนางทาสไหม
อืม
กูถูกโบยเหมือนอีเย็นเลยอะ
อืม
โบยแล้วเพื่อให้วิญญาณกระเทยออกจากร่าง
แล้วแม่ก็เป็นผู้ชายแท้
ไม่ค่ะวิญญาณกระเทยฝังหนักกว่าเดิมค่ะ
ทำไม
ไม่ได้ทำให้กูเป็นพระชายได้เลยค่ะเป็นให้กูอยู่อยากจะกินผู้ชายหนักกว่าเดิมค่ะ
เออเหรอจากที่ตอนนั้นแค่เขียนคิ้วอย่างเดียวก็เลย
กูกูก็เขียนคิวเพราะกูไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงอีญาติอีนั่นแหละตอแหล
เออ เออ
ไม่ใช่ดินสอหนูอีบ้านกูมีแต่เด็กผู้ชายมันก็ไม่ใช่ของกูก็ต้องของมึงนั่นแหละ
กะ เออ
เออนั่นแหละพอเสร็จทีนี้ก็บอกว่าแล้วพอเสร็จทีนี้ก็
ทำไม
ก็ตีฟาดเหมือนหมูเหมือนหมา
อืม
หลายคนเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับคือลูกเป็นกระเทยแล้วก็ไม่เข้าใจลูกแล้วก็โทษสิ่งนู้นสิ่งนี้
อืม
แต่ไม่เคยโทษตัวเอง
อืม
สิ่งที่เป็นเพราะว่าเกิดจากโครโมโซมนะคะของคุณพวกคุณทั้งสองคนที่ซี่กันนะคะ
อืม ครับ
และออกมาเป็นพวกเราแต่คุณจะไม่โทษตัวเองคุณจะโทษธรรมชาติคุณจะโทษคนนั้นคนนี้แต่คุณจะไม่โทษตัวเองเลย
จะโทษเพื่อนโทษคนรอบข้างโทษหนังละครนอนอะไรมั่วไปหมด
โทษสังค ม เออ กูเป็นกระเทยกูเป็นใส่เลือด
ครับ
กูไม่ได้จัดฝาลิปลิปโพกระทิงแดงแล้วได้แล้วเป็นสองปีแล้วก็ต้องเลิกเป็น
เออเอออันนั้นกินทหารอืมนะฮะเป็นแล้วกินยาพาราหายไหม
อืมนะคะ อ่าไม่หายค่ะนะคะทางใจก็ไม่หายนะคะกินอย่างเดียวคือยาคุมค่ะเออ
โอเค เออ เออยาคุมก็หาย
เออยาคุมจะสวยกว่าเดิม
<laughs>
คือคือพ่อแม่บางคนครอบครัวบางคนใจกว้างนะคะเขารับได้เขาไม่ว่าอะไรคือเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนดีแล้วก็
ครับ ใช่ ถือว่าโชคดี
หาเงินหาทอง support ตัวเองได้ด้วยถือถือถือว่าเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่โอเคหนูจะมีสิทธิ์ที่ได้คิดแล้วก็ไอเดียของหนูจะบรรเจิด
อืม เป็นตัวเองที่สุด
ไม่มีใครมากัดขวางกั้นของหนูเลย
ครับ
ไอ้นี่อย่างพี่เนี่ยไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยนะขนาดนี้ไม่ได้นะกูยังมาได้ขนาดนี้เลยนะมึงคิดดูสิ
อืม
แต่เวลาอยู่ที่บ้านมันไม่เป็นตัวของตัวเองไง
อืม เก็บกดไหม
ไม่มีความสุข
เออ
เราไม่มีความสุข
อยากไปโรงเรียนนี่ ถ้าไปโรงเรียนเราก็ได้เต็มที่
คือไม่อยากให้ผู้ปกครองมาโรงเรียน
อ่า
เพราะว่ามันก็จะมีครูบางประเภทที่เขาจะชอบแบบเราแล้วก็ครูบางประเภทที่จ้องจะรายงานเรา
อืม ครับ รายงานพ่อแม่เออ
เออ ครูบางประเภท บางคนก็เป็นครูที่นิสัยดีเข้าใจเด็ก
อืม อืม
ครูบางประเภทก็จ้องที่จะทำลายเด็ก
ครับ
นะคะอาชีพครู ตลอด สามสิบสี่สิบ ปีมาเนี่ยครูดีก็มีเยอะนะคะ
อืม
ครูไม่ดีก็พอๆกับครูที่ดีนะคะ
อืม
ครึ่งครึ่งนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางโรงเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่เป็นอย่างนี้เก่งคุณครูเขาก็จะปล่อยเขาไม่ว่าอะไร
อืมอืม
บางโรงเรียนเนี่ยเขามองว่าเป็นมนุษย์ประหลาด
อืม
วิปริตทางเพศ
อืม
เป็นไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
ในโลกนี้มีแค่สองเพศ
อืม
คือชายกับหญิงมึงเกินไปกว่านั้นคือมึงคือวิปริตวิปลาส
อืมอืม
จะแกล้งสารพัดสารเพ
อืม
มีนะคะปัจจุบันก็ยังมีอยู่พี่เชื่อว่านะคะ
ครับ ครับ
พี่นะคะเคยโดนคุณครูคนหนึ่งสอนภาษาไทย
ยังไง
พี่พี่ให้ความเคารพแกมาโดยตลอดไม่เคยอะไรกับแกทั้งสิ้นเพราะว่าแกแก่แล้ว
ครับ อืม
เราก็เลยเฉยๆวันนั้นแกเรียกพี่ออกไปหน้าชั้นเพราะว่าพี่ส่งการบ้านช้า
อืม
คำพูดที่แกพูดออกมาจนพี่ยังจำมาตลอดสามสิบปีที่ผ่านมา
อืม
แกแกพูดต่อหน้าเพื่อนๆในชั้นว่า
ว่า
เป็นเธอเป็นกระเทยอ่ะ
อืม
เป็นพวกเสียชาติเกิด
อืม
พูดกับพี่อย่างเงี้ย
ครับต่อหน้าเพื่อนฝูง
ต่อหน้านักเรียนทั้งห้องเป็นกระเทยอ่ะเสียชาติเกิด
ครับ อืม
พูดกับพี่อย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิดในใจเอ๊ะกูก็ไม่เคยไปซี่ผัวคุณครูนะ
อืม
เออแล้วคุณครูยังมีผัวอีกหรือเปล่าแต่ตอนนั้นเราเป็นเด็กเราไม่กล้าพูดสิ
อืม ครับ
ถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ
เออ
คุณครูน่าจะติดกระดาน <laughs> กูตบพวดเลย
<laughs> บางบางพื้นที่เขาก็ไม่สนับสนุน
เออไม่ควรพูดกับเด็กอย่างนี้นะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวยุคนี้มันเป็น แอล จี บี ที มันก็ต้องเปิดกว้างไหมอ่ะ
มันยุคมันไม่เหมือนกันกับยุคคุณพี
ไม่แต่ว่า
่ มันไม่เหมือนโอมไงโอมเดินบิดในสุพรรณได้ไงแต่พี่ไม่ได้ไง
ไม่เอ้ย ไม่ นี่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 ล่าสุดก็เคยมีคนส่งนี้มาให้โอมนี่ล่าสุดนี่เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านเขาถูกไหมล่ะ
เอออ๋อนี่ต่างประเทศ
อันนี้
เอาเหรอ
อืมอ่ะอ๋ออ่างมาขนาดนี้
เอา อ๋อที่บอกว่าฉีดโควิดแล้วเป็น
ไม่
<laughs> ก็ก็เขา
ไม่ใช่
ก็ที่อันเดียวกันเหมือนกันไง
อ๋ออ๋ออ่างเหมือนกัน
เออเออเออ
เนี่ย
โอ้อะไรอะ
เนี่ยไม่นะคือกากบาทนะไม่ง่ายนะ
กากบาทไม่เอาจะ แอล จี บี ทีคิว
เอ อเนี่ย
มึงมีปมอะไรกับพวกกูเหรอ
เนี่ย
คือพวกกูไปโมกหัวมึงเหรอมึงถึงไม่แค้น
<laughs> ไม่ได้
หนา
อย่าพูดอย่างนี้
เอาโมกพูดได้
ไม่เอา
พวกกูไปเยเย่มาลุโกะหัวมึงเหรอพวกมึงถึงได้มาเกลียดแค้นพวกกูขนาดเนี้ย
เอออะเย่ๆได้ เออ
และอีพวกอย่างเงี้ยมึงจำไว้เถอะ
เออ
ไม่กี่ไม่ไม่ไม่ยุคมันนั่นแหละมันจะต้องมีลูกมีหลานเป็น
อืม
แอล จี บี ที คิว
ตอมใจ
ฮะ
หนักใจ แล้วก็เดี๋ยวต้องทำใจ
อืม
เออ
โอ้ยมีคนหนึ่งนะอยู่นะอยู่ต่างจังหวัดอยู่อยู่เพชรบูรณ์นะ
ครับ
โดนพ่อล่ามโซ่แล้วก็เฆี่ยนเหมือนหมา
อืม
เฆี่ยนเฆี่ยนเฆี่ยนให้วิญญาณกระเทยออกไปจากร่างอ่ะ
อืม
บอกว่าลูกโดนผีสิง
อืม
เฆี่ยนเฆี่ยนเฆี่ยนเอาล่ามโซ่นะคุณผู้ชมแล้วก็เฆี่ยนเฆี่ยนเกลียดกระเทยมาก เฆี่ยนตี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 นะคะสุดท้ายเนี่ยอีกระเทยเนี่ยเลี้ยงทั้งบ้าน
อืม
อืมแล้วตอนตายอีพ่อทำไงรู้ไหมยกสมบัติให้อีกระเทยคนเดียว
อืม
อืม
แบบทำใจจนยอมรับ
ไม่ใช่ไม่มีใครเอาแกเหมือนกันก็มีอีกระเทยทนได้อยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ เออเห็นไหมล่ะ
อีกระเทยก็เลี้ยงเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อจนพ่อต้องยกสมบัติให้มันอ่ะอืม
อืม
แต่ตอนยกสมบัติลูกแต่งหญิงแล้วนะ
<laughs> แต่พอคงรับได้แล้วเลยเราคงรับได้เลย
ฮะอ๋อรับไม่ได้ก็ไม่มีไม่ไม่ไม่มีผลแล้วค่ะเพราะถ้าเกิดยังปากดีอีกเดี๋ยวมันเอาหมอนปิดปากพ่อมัน
เออ
<laughs> นะคะเออนะฮะ
อืมถือว่า อ่ะกลับมาที่คุณเขื่อนถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างที่เขาบอกก็แหละแล้วก็เป็นพื้นที่ที่โชคดีที่สุดแล้วในการที่เปิดกว้างฉะนั้นการคอมเมนต์อย่างที่แม่บอกไปอย่างเงี้ยมันไม่ควรและไปคอมเมนต์ของทำไมเขาลงรูปภาพคู่ไปแบบตอจุดๆทั้งแม่ทั้งลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องไหมอ่ะก็เขาลงภาพวันแม่อ่ะ
ในสังคมมันมีมันมีคนที่คิดอย่างนี้แต่มันเป็นส่วนน้อยเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะคิดในใจกัน
อุ้ยประสาท
ไม่มีใครก็จะกล้าพิมพ์ออกมา
เออ ก็คิดในใจไม่ผิดหรอกคนเรามีสิทธิ์คิด
แต่อีนี่มันพิมพ์ไง
แต่ไม่ต้องเสือกเสล อ
เออสมมติว่ามีคนมาว่าโอมอย่างเงี้ยต่อหน้าแม่โอมโอมอายไหมพี่เต๋าถามตรงๆ
ต่อหน้าแม่
เออเดินกับแม่น่ะนี่ลูกชายเหรอเอานึกว่าลูกสาว
โอ้อะยังไงวะเดินไปกับแม่นั่นนะ
แม่มึงอะแม่บังเกิดเกล้าที่คลอดมึงออกมา
อ๋อทำไม
แล้วก็บอกว่าอ๋อนี่ลูกชายนึกว่ากระเทยเหมือนผู้หญิงเลยเหมือนตุ๊ดเลย
อยู่ในตอนอายุช่วงไหนอะ
ตอนนี้แหละ
โอ้
เออ
สนุก
เออ
สนุก
กูจะโดนประจำ
ถ้าอยู่ในช่วงนี้สนุก
กูจะโดนประจำแล้วมึงเชื่อไหมว่าการที่เขาพูดอย่างนั้นน่ะไม่ใช่เกิดกูอายอย่างเดียวนะกูกลับไปบ้านกูโดนตบด้วยนะ
อืม ทำไมอ่ะ
มึงไปเดินยังไงเขารู้เป็นกระเทยว่ะอืม
อ้าว แล้วแม่ไปเดินยังไงอ่ะ
แม่เดินบิด
<laughs> อย่าเดินบิดนะเดี๋ยวเขารู้
เอา กูเป็นซุปเปอร์โมเดลมึงให้กูเดินนิ่งๆได้ยังไง
ไม่ได้ กลับไปต้องกินยาพาราสองเม็ดหาย
เนาะอีพวกนี้ทำไมไม่เจอกับพวกเราตอนนี้เนาะ
อืม
เป็นกระเท
ไม่หรอก
ยโอ้ย
ยุคก่อนมันเป็นยุคที่ตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆรุ่นองค์ก็เป็นไงแม่มันก็เป็น อาจจะจางแบบรุ่นแม่หนักใช่ปะมารุ่นอมตอนเด็กๆมันจางไง
รุ่นแม่ไม่ใช่หนักอย่างเดียวรุ่นก่อนแม่ก็หนัก
เออก็นั่นแหละของอมมาจางๆแล้วไง
บางครอบครัวนี่รับไม่ได้เลย บางครอบครัวรับไม่ได้เลย เออสุดท้ายเวลาก่อนตายคนที่เลี้ยงพวกมึงก็คือกระเทยอ
ครับ
ืมค่ะ
พักเบรกดีกว่า
กินนี่นะคะแต่ไม่ได้หายเป็นกระเทยนะคะแต่จะหายปวดท้องนะคะขมิ้นชันตาบีจีวันนี้พอพร้อมบอกโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ ครับ ใครเป็นโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนนะครับสามารถนี่เลยครับทานขมิ้นชันตรา บี จี ได้เลยนะครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยหนึ่งกล่องอ่ะหนึ่ง หนึ่งกระปุกนะครับมีสามสิบแคปซูลนะครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ถ้าใครสนใจซื้อเป็นเซตโปรโมชั่นห้ากระปุกเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะนะครับพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ